สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาเล่าให้ฟังถึงอาการอะไรบ้างที่เป็นสัญญาณเตือนว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้นะครับ เราต้องหมั่นสำรวจร่างกายของเราว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพราะหลายๆคนเนี่ยนะฮะเป็นมะเร็งแล้วพอไปตรวจแล้วนะครับพบว่าเป็นระยะหลังๆแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วมีอาการเตือนมาก่อน แต่เราไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้ดูตัวเองนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง 16 อาการเตือนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อาการแรกก็คือเบื่ออาหารนะครับ ทานอาหารไม่ลง แล้วก็น้ำหนักเริ่มลดลงอย่างไม่รู้สาเหตุเลย นั่นคือสิ่งที่เป็นสัญญาณเตือนอันแรกนะครับ ซึ่งแต่ละคนจะเป็นต่างกันนะครับ บางคนมีเรื่องนี้ บางคนมีเรื่องนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเป็นมะเร็งบริเวณไหน อาการประการที่2เนี่ยนะครับก็คือบางคนก็จะกลืนลำบากนะครับกลืนติดขัดมากๆ อาการที่ 3 ที่เราพบก็คือนะครับ ฉี่ออกมาหรือปัสสาวะออกมาเป็นเลือดนะครับ บางคนอุจจาระเป็นเลือด แล้วก็มีมูกปน อาการที่ 4 คือมีการตกขาวผิดปกตินะครับ มีการตกขาวมากๆเลย ซึ่งตกขาวก็อาจจะมีหลายสาเหตุ แต่สาเหตุหนึ่งก็เป็นสัญญาณเตือนได้นะครับ อาการที่5เนี่ยนะครับก็คือ ไอเรื้อรังนะครับ บางครั้งไอออกมาเนี่ยนะครับเป็นเลือดก็มี หรือมีเสียงแหบ เพราะฉะนั้นต้องติดตามดูนะครับว่าเรามีอาการแบบนี้บ้างหรือเปล่า อาการที่6เนี่ยนะครับก็คือมีไฝ แล้วไฝก็เริ่มขยายตัวขยายใหญ่ขึ้น แล้วมีการแตกนะครับ มีเลือดปนออกมาด้วยเป็นแผลนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีไฝนะครับ ต้องสังเกตดู เพราะไฝสามารถกลายเป็นเนื้อร้ายได้ อาการที่7เนี่ยนะครับก็คือมีการเจ็บปวดบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับ เจ็บแบบเรื้อรังนะครับทำให้เกิดการอักเสบ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนอีกอันหนึ่งและอาการที่8เนี่ยนะครับ พบก้อนใต้ผิวหนัง เช่น บริเวณเต้านมเราต้องคอยสังเกตนะครับว่าวิธีการตรวจนะครับ ว่ามีก้อนตรงเต้านมตรวจได้ยังไงบ้างนะครับ หรือมีต่อมโตบริเวณต่อมน้ำเหลือง แล้วบางครั้งไม่เจ็บด้วยนะครับ เพราะงั้นต้องสังเกตให้ดีว่าเรามี 8 อาการเบื้องต้นนี้หรือเปล่านะครับ แล้วเรามาดูต่อนะครับในอาการที่เหลือนะครับในตอนที่ 2 ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และช่วยกันติดตามใน YouTube Facebook และ Instagram ช่อง Fit Coach Thailand ด้วยนะครับ และใครที่มีปัญหาน้ำหนักเกิน ต้องการลดน้ำหนักแต่ลดไม่ได้สักที มีเพื่อนมีญาติมีคนรู้จักต้องการลดน้ำหนักนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @fit และก็เลข9และทักมาหาเภสัชพี่โหน่งได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ